สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ หรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ที่กดหลงเข้ามาดูนะครับ ครับ มาพบกันนะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับ หลังฝนแล้งนะครับ เนี่ยแสงแดดนะครับ เนี่ยครับท้องฟ้าสวยนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องรถกันต่อนะครับ อันนี้เป็นเวฟ110i นะครับ ตัวที่2นะครับ ห่วงท้ายเป็นยางนะครับ คันนี้อาการนะครับ ขี่ๆแล้วเจ้าของบอกนะครับ ดับกลางอากาศนะครับ ขี่ๆแล้วดังแก๊กแล้วก็ดับไปเลยนะครับ คือ เจ้าของบอกอ่ะน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องอ่ะถ่ายตรงทุกเดือนนะครับ ถ่ายตรงทุกเดือนนะ น้ำมันเครื่องถ่ายตรงทุกเดือน แล้วก็ ขี่ไม่แรงครับ คือขี่ปกตินะครับรถใช้งานขี่ปกตินะครับ แล้ว ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ถ่ายออกมาเหลือแค่นี้นะครับ เขาบอกเพิ่งถ่ายไปนะครับ เนี่ย สาเหตุของมันนะครับ สาเหตุก็คือเนี่ยครับ ลูกเบรกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูลูกสูบครับ เนี่ยดูครับ แล้วดูเนี่ยแหวนน้ำมันนะครับ มันเรียบไปกับลูกสูบเลยนะครับ ไม่ได้งออกมาเหมือนแหวนอัดนะครับ เนี่ยบางคันคือ ที่หนักๆนะครับ ก็คือแหวนอัดเนี่ยละลายติดไปกับลูกสูบเลยนะครับ เคสหนักๆนะครับ ลูกแตกก็มีนะครับ เนี่ยแล้วดูหน้าลูกนะครับ เนี่ย อันนี้คือ ผมแกะออกไปบ้างแล้วนะครับ ไปดูวาล์วครับ เนี่ย สภาพ หน้าฝานะครับ อันนี้คือผม กำลังบดใหม่อยู่นะครับ แต่เอามาถ่ายคลิปบอกอาการก่อนนะครับ วาล์วรั่วหมดทั้ง2ตัวนะครับ โซลารินก็ไม่เหลือนะครับ มันมีข้อที่โซ่มันตายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยครับ1ข้อ เนี่ยข้อที่2นะครับ เริ่มแข็งแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าโซ่ข้อของโซ่ลิ้นเริ่มแข็งแบบนี้คือต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเนี่ย ข้างในเนี่ยครับ ที่อยู่ข้างในเนี่ยเหมือนเป็นลูกกลิ้งเนี่ยครับ มันเสียแล้วนะครับ ครับ จบนะครับเรื่องโซ่นะครับโซ่ข้อโซ่ตายแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับเปลี่ยน แล้วก็ เนี่ย <coughs> ยางกลิ้งนะครับมาสภาพแบบนี้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนยางกดตัวนี้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เฟืองปั๊ม เฟืองปั๊มนี่ ผมคิดว่า น่าจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่าฟันมันเริ่มจะล้มแล้วนะครับ ถ้าถามว่ายังใช้ได้ ไหมนะครับ คือ เอาจริงมันก็ ยังใช้ได้นะครับแต่คือเรากันไว้นะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเริ่มฟันมันเริ่มจะล้มแล้วนะครับกันไว้ก่อนนะครับ เนี่ยอาการนะครับ ส่วนกระเดื่องนะครับกระเดื่องก็ยัง โอเคอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับโรลลิ่งนะครับ และที่พีคเลยนะครับ ดูครับเดี๋ยวผมหาอีกส่วนหนึ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ เสาขาดครับ โคตรสวยเลยครับเนี่ยดู โอ้ขันอยู่ปึ๊ดเดียวนะครับขาด ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะขาดมาก่อนหน้านี้ไหมนะครับแต่ผมก็ขันตามปกติของผมครับ ปึ๊ดเดียวขาดนะครับเรียบร้อยเลยนะครับต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ต้อง เบิกอย่างเดียวนะครับถ้าไม่มีก็ต้องหาของมือสองมาทดแทนนะครับ ครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับหัวเทียนก็จะอยู่ประมาณสีนี้นะ เนี่ย ครับ อ๋อแล้วก็เสื้อนะครับ คว้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์100นะครับ ค่อนข้างฟิตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบอร์ของมันชัดๆนะครับ นี่ครับ เป็นเบอร์100นะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเวฟ 110i นะครับอาการขี่ๆแล้วดับ กลางอากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆกดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ